เหมือนเดิมเคลร์ได้เห็นบอกว่าอยากเกณฑ์ใส่เนี่ย55ฝันดีอันนี้ไม่เท่าไหร่อันนี้ไม่เท่าไหร่ด้วยหรอค่ะพี่ว่าจบรายการนี้นะได้งานแฉแต่เช้าเหมือนเดิมนะ หมดดังก็หมดดังเหมือนเดิมนะอข้างพี่คะพี่คชอบแกล้งน้ง่าน้าแี้เ่อะไรเลย่ธรรมดาหมือนเดิมอะไรอ่ะทำไมมาจากตรงนี้เลยะ 下